ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บูธของ Mercedes-Benz ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอัดค่ะ
สวัสดีครับ
อูต้องบอกเลยว่าบูธใหญ่มาก แล้วก็อยากให้คุณอัดนะคะ ช่วยบอกไฮไลท์ของ Mercedes-Benz ที่งาน Motor Show สักนิดนึงค่ะ
อันดับแรกเลยไฮไลท์ก็คือเวลาคุณมา Motor Show แล้วคุณจะหาบูธ Mercedes-Benz ไม่เจอ
ค่ะ
เพราะปีนี้เราย้ายมาอยู่ที่บูธ เอ สิบเก้า
อ่า
นะครับ ก็คือบริเวณนี้ ส่วนไฮไลท์รถที่เรามาโชว์เนี่ยก็มีหลายคันด้วยกัน
ค่ะ
ที่น่าจะได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือ
อืม
ทางด้านนู้นจะเป็น EQB สองห้าศูนย์
อ่า
AMG Line นะครับ
เพิ่งเปิดตัวไป
ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบสาม แล้วก็
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่นำมาโชว์ให้กับสาธารณะก็คือที่งาน Motor Show นี้เลยนะครับ
ค่ะ
อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตัวที่เรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็น iconic เลยแหละของ Mercedes-Benz ก็คือเจ้า
อ่า
G-Class เรานำ จี หกสิบสาม ซึ่งเป็น model year สองพันยี่สิบสาม เลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอามาจัดแสดงที่นี่แล้วก็ทำราคาพิเศษ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น G Manufacture นั่นหมายความว่าตัวปุ่มเปิดเนี่ยจะมีตัวอักษรตัว
ค่ะ
G ด้วยนะครับอ่าก็แวะมาชมกันได้
อืม ค่ะ นอกจาก สอง รุ่นนี้เนี่ยก็ยังเห็นอีกหลายรุ่นที่มาร่วมที่งาน Motor Show ด้วย
ครับ มีเยอะแยะมาก ยี่สิบ กว่ารุ่นนะครับที่อยู่ที่อยู่จอดอยู่ในบูธนี้ไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นเครื่องสันดาป
ค่ะ
รถที่เป็น plug-in hybrid หรือว่ารถไฟฟ้าเราก็มีทั้ง อี คิว เอส แล้วก็ EQB
อ่ามีให้เลือกหลากหลายมากๆทีนี้ในเรื่องของแคมเปญหรือโปรโมชั่นมียังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม โปรโมชั่นเนี่ยเราไม่โกหกกันก็คืออย่าง จี แอล ซี เนี่ยเป็นรถที่เรียกว่าปลายรุ่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแวะมาสอบถามเลยว่าเขามีแคมเปญโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ค่ะ
มี เอ็ม บี เอส พี ถึง แปด ปีหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นมีเยอะแยะมากเลยครับ
ทีนี้อยากจะให้คุณคุณอ่านนะคะ ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังจะเป็นลูกค้า Mercedes-Benz บ้างคะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้แวะมาที่งาน Motor Show นะครับครั้งที่ สี่สิบสี่ นี้บูธ
ค่ะ
Mercedes-Benz อยู่ที่บูธ เอ สิบเก้า นะครับก็ลองแวะมาดูได้นะครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ งาน Motor Show มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนค่ะณ Impact Challenger เมืองทองธานีสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณอัดเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ